หลายภาคส่วนร่วมไว้อาลัยนายพิชิตพฤกษาโสภาผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำจังหวัดตากวาระสุดท้ายในงานฌาปนกิจณสุสานวัดดอนแก้วค่ะ
เช้าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เป็นวันสุดท้ายของการร่วมไว้อาลัยกับการจากไป อย่างไม่มีวันกลับของปูชนียบุคคลด้านสื่อมวลชนของจังหวัดตาก นายพิชิตพฤกษาโสภา ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดและไทยรัฐ ประจำจังหวัดตาก โดยช่วงเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลที่บ้านพัก และในเวลา สิบสามนาฬิกาจึงเคลื่อนศพไปยังสุสานวัดดอนแก้ว โดยได้รับเกียรติจากนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอด เป็นประธานในพิธีฌาปนกิจ และมีกัลยาณมิตรจากทุกภาคส่วน เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยในวาระสุดท้ายของนายพิชิตพฤกษาโสภา และร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้วายชน เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิชิตพฤกษาโสภา มีอาการเหนื่อยล้าอ่อนแรง จึงได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอด ซึ่งในระหว่างนั้นได้พักรักษาตัวประมาณหนึ่งอาทิตย์ และหลังจากนั้นได้กลับมาใช้ชีวิตปกติเช่นเดิม ยังสามารถออกมาทำข่าวตามสายงานที่รักร่วมกับพี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่ และหลังจากนั้นได้เกิดอาการอ่อนแรงเหนื่อยล้า จนทำให้ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแม่สอดอีกครั้ง แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ในระหว่างนั้นมีผู้คนจากหลายภาคส่วนร่วมบริจาคโลหิต เพื่อนำไปใช้ในการรักษาประกอบกับการรักษาโดยได้มีการเจาะไขกระดูก เพื่อไปตรวจหาสาเหตุของการป่วย จึงได้พบว่านายพิชิตพฤกษาโสภา ป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวฉับพลัน และถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน ที่โรงพยาบาลพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก และได้นอนพักรักษาตัวอยู่หนึ่งเดือน จากนั้นได้ขอกลับมารักษาตัวที่บ้านอำเภอแม่สอด เพื่อให้ได้มีความสุขกับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ในวาระสุดท้าย ก่อนที่จะจากกัลยาณมิตรที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุรวม เจ็ดสิบสาม ปี สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยบทความอาลัยรักจากพี่น้องสื่อมวลชน ภายใต้นิยาม เบื้องหน้าคือความจริง เบื้องหลังคือประสบการณ์ สิ้นแล้วลุงเมธ ผู้สืบเสาะหาความจริง สื่อสารสู่สังคม เข้มด้วยเนื้อหา เต็มเปี่ยมด้วยสาระ นำเสนอข้อมูลข่าวสารความเป็นไป ในเขตแดนประจิมแห่งสยาม และเพื่อนบ้านข้างเคียง ผู้เป็นตำนานเป็นต้นแบบสื่อมวลชนมืออาชีพ ทัศนคติเฉียบคม วิสัยทัศน์กว้างไกล ด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ล้ำด้วยเทคโนโลยี เฉกเช่นคนยุคใหม่ แม่นยำในข้อมูลประวัติศาสตร์ เปี่ยมล้นประสบการณ์ การันตีด้วยรางวัลยอดเยี่ยม จากสื่อยักษ์ใหญ่มากมายเป็นที่สุดระดับประเทศ หลายปีซ้อน ความขยันมีวินัยตรงเวลายุติธรรม เป็นที่พึ่งให้น้องๆ ลูกๆหลานๆ หรือแม้แต่ชาวบ้านประชาชนทั่วไป เดือดร้อนทุกใจช่วยได้ ช่วยสุดใจ ความชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมา อารมณ์ดี และยังมีฝีมือทำอาหารอันยอดเยี่ยม ไม่แพ้การสร้างสรรค์สำนวนข่าว อร่อย กลมกล่อม แซ่บนัว จัดจ้าน ครบรส ครบเครื่อง งานหลวงไม่เคยขาด งานราษฎร์ไม่เคยหล่น เข้าวัดทำบุญเป็นนิจ กฐินผ้าป่าเสมอและตลอดบริจาคสิ่งของเสื้อผ้า ให้ผู้ยากไร้ที่อยู่ห่างไกลเป็นประจำ หลายประโยคที่คุณลุงสร้างสรรค์สื่อสารออกไป บางครั้งสร้างฮีโร่ บางคำกระชากหน้าเหล่าร้าย หลายคำสะเทือนวงการ สร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมให้ดีขึ้นได้เสมอ สิ่งดีงาม ทักษะ ประสบการณ์ แนวคิด กลยุทธ์ คุณธรรม จริยธรรม หลายสิ่งหลายอย่าง ถูกถ่ายทอด แบ่งปัน ผ่านปลายปากกา ผ่านตัวอักษร ผ่านภาพ เสียงและวิดีโอ ให้สื่อรุ่นน้อง รุ่นลูก รุ่นหลาน หลายคนได้เรียนรู้ หลายคนได้ซึมซับมากบ้าง น้อยบ้าง ตามแต่ความสนใจของแต่ละคน เป็นสิ่งที่มีค่ามากมายที่ลุงได้ทิ้งไว้ให้ ลุงเมธ พิชิตพฤกษาโสภา ผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำจังหวัดตาก